เอาละครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามไปรับชมนะครับว่าผลสกอร์รวมถึงตารางคะแนนเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเราเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับเวกัสเซนไดเสมอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โออิตะตีนิด้าเสมอกับอุระวะเรดไดมอนด์ไป ศูนย์ศูนย์ โชนันเบเวเล่เอาชนะทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไป หนึ่งศูนย์ คาชิวะเรโซเสมอกับทางด้านชิมิสุเอสพัทไป ศูนย์ศูนย์ คาชิมะแอตเลอร์ครับพ่ายกับนาโกย่าแกมปัสไป ศูนย์ประตูต่อสอง คาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไป สองประตูต่อหนึ่ง กัมบะโอซาก้าครับเอาชนะทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรไป สองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับยี่สิบห้านัดมีหกสิบแปดแต้มตามมาด้วยอันดับสองกัมบะโอซาก้ายี่สิบห้านัดมีห้าสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สามนาโกย่าแกมปัสยี่สิบหกนัดมีสี่สิบแปดแต้มอันดับที่สี่เซโรโซโอซาก้าครับยี่สิบห้านัดมีสี่สิบแปดแต้มอันดับที่ห้า เอฟ ซี โตเกียวครับยี่สิบเก้านัดมีสี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่หกคาชิมะแอตเลอร์ยี่สิบเจ็ดนัดมีสี่สิบห้าแต้มอันดับที่เจ็ดครับโยโกฮาม่ามารินอสครับ ยี่สิบเก้านัดมีสี่สิบสี่แต้มอันดับที่แปดครับคาชิวะเรโซยี่สิบหกนัดมีสี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่เก้าครับอุระวะเรดไดมอนด์ครับยี่สิบหกนัดมีสี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบครับซานเฟรเช่ฮิโรชิมายี่สิบห้านัดมีสามสิบแปดแต้มอันดับที่สิบเอ็ดครับวิสเซลโกเบยี่สิบแปดนัดมีสามสิบหกแต้มอันดับที่สิบสองครับโออิตะตีนิด้าครับยี่สิบห้านัดมีสามสิบแต้ม อันดับที่สิบสามคอนเรซัปโปโรครับยี่สิบหกนัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่สิบสี่โยโกฮาม่า เอฟ ซี ยี่สิบห้านัดมีสิบสี่เอ่อมีขอประทานอภัยครับมียี่สิบสี่แต้ม อันดับที่สิบห้าซากันโตซูครับยี่สิบสี่นัดมียี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบหกโชนันเบเวเล่ยี่สิบห้านัดมีสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่สิบเจ็ดชิมิสุเอสพัทครับยี่สิบห้านัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่สิบแปดเวกัสครับเวกัสเซนไดนะฮะยี่สิบห้านัดมีสิบสี่แต้ม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับบริสตอลซิตี้ครับพ่ายกับทางด้านนอริชไปหนึ่งประตูต่อสามบอร์นมัธเสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ไป หนึ่งหนึ่ง บัร์นลีย์เอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ วีคอมชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่งศูนย์ สวอนซีเอาชนะแบล็กเบิร์นไป สองศูนย์ สโต๊กเอาชนะรอตเธอร์แฮมไป หนึ่งศูนย์ คิว พี อาร์ ชนะคาร์ดิฟไป สามสอง เบตันพ่ายกับทางด้านเบอร์มิงแฮมไป หนึ่งประตูต่อสอง มิลวอลครับพ่ายกับฮันเดอร์ฟิลด์ไป ศูนย์ประตูต่อสาม มิดเดิลสโบรครับเอาชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งศูนย์ และลูตันครับพ่ายกับทางด้านของบาร์นฟอร์ดไป ศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีแข่งด้วยกันทั้งหมดสามคู่ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพ่ายกับแมนซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บาร์นลีย์ครับพ่ายกับทางด้านเชลซีไป ศูนย์ประตูต่อสาม ลิเวอร์พูลครับเอาชนะเวสต์แฮมไป สองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลเจ็ดนัดมีสิบหกแต้มตามมาด้วยอันดับสองเอเวอร์ตันหกนัดมีสิบสามแต้มอันดับที่สามวูฟแฮมตันเจ็ดนัดมีสิบสามแต้มอันดับที่สี่เชลซีเจ็ดนัดมีสิบสองแต้มอันดับที่ห้าแอสตันวิลล่าห้านัดมีสิบสองแต้มอันดับที่หกเลสเตอร์ซิตี้หกนัดมีสิบสองแต้ม อันดับที่เจ็ดสเปอร์หกนัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับที่แปดแมนซิตี้หกนัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับที่เก้าลีดยูไนเต็ดหกนัดมีสิบแต้มอันดับที่สิบเซาท์แฮมป์ตันหกนัดมีสิบแต้มอันดับที่สิบเอ็ดคริสตัลพาเลซครับเจ็ดนัดมีสิบแต้มอันดับสิบสองอาร์เซนอลหกนัดมีเก้าแต้ม อันดับสิบสามเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจ็ดนัดมีแปดแต้มอันดับสิบสี่นิวคาสเซิลหกนัดมีแปดแต้มอันดับที่สิบห้าแมนยูห้านัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สิบหกไบรตันหกนัดมีห้าแต้มอันดับที่สิบเจ็ดเวสต์บรอมวิชหกนัดมีสามแต้มอันดับสิบแปดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ็ดนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่สิบเก้าฟูลแลมหกนัดมีหนึ่งแต้มและอันดับที่ยี่สิบบาร์นลีย์ครับ หกนัดมีหนึ่งแต้ม มาดูในฝั่งของลาลีกาสเปนกันบ้างครับเรอัลมาดริดเอาชนะอูเอสกาไปสี่ประตูต่อหนึ่งแอตเลติกบิลบาเอาชนะทางด้านเซบีย่าไปสองประตูต่อหนึ่งโอซาซูน่าพ่ายกับแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสามและอาราเบสเสมอกับบาร์เซโลนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นเรอัลมาดริดครับเจ็ดนัดมีสิบหกแต้มตามด้วยอันดับสองเรอัลโซซิดาดเจ็ดนัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่สามแอตเลติโกมาดริดหกนัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่สี่คาดิซแปดนัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่ห้ากรานาดาครับหกนัดมีสิบสามแต้มอันดับที่หกบียาร์เรอัลเจ็ดนัดมีสิบสองแต้ม อันดับที่เจ็ดครับเอลเช่ห้านัดมีสิบแต้มอันดับที่แปดเกตาเฟ่ครับหกนัดมีสิบแต้ม อันดับที่เก้าครับโอซาซูน่าเจ็ดนัดมีสิบแต้มอันดับที่สิบแอตเลติกบิลบาเจ็ดนัดมีเก้าแต้มอันดับสิบเอ็ดครับเรอัลเบติสครับเจ็ดนัดมีเก้าแต้มอันดับสิบสองบาร์เซโลนาหกนัดมีแปดแต้ม อันดับที่สิบสามอาราเบสแปดนัดมีแปดแต้มอันดับสิบสี่เอบาแปดนัดมีแปดแต้มอันดับสิบห้าเซบีย่าหกนัดมีเจ็ดแต้มอันดับสิบหกบาเลนเซียเจ็ดนัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สิบเจ็ดเซลตาบิโก้เจ็ดนัดมีหกแต้มอันดับที่สิบแปดอูเอสกาแปดนัดมีห้าแต้ม อันดับที่สิบเก้าเลเวนเต้หกนัดมีสี่แต้มและอันดับที่ยี่สิบเรอัลบายาโดลิดเจ็ดนัดมีสามแต้ม กันโชเซียอิตาลีมีแข่งด้วยกันทั้งหมดสามคู่ครับโคโตเน่พ่ายกับอตาลันตาไปหนึ่งประตูต่อสองอินเตอร์มิลานเสมอปาม่าไป สองสอง โบโลญญาเอาชนะกายารีไปสามประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นเอซีมิลานห้านัดมีสิบสามแต้มตามด้วยอันดับสองอตาลันตาหกนัดมีสิบสองแต้ม อันดับที่สามนาโปลีห้านัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สี่ซัสโซโลห้านัดมีสิบเอ็ดแต้ม อันดับที่ห้าอินเตอร์มิลานหกนัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับที่หกยูเวนตุสห้านัดมีเก้าแต้ม อันดับที่เจ็ดซัมโดเรียห้านัดมีเก้าแต้มอันดับที่แปดเวโรนาห้านัดมีแปดแต้ม อันดับที่เก้าโรม่าห้านัดมีแปดแต้มอันดับที่สิบครับฟิออเรนติน่าห้านัดมีเจ็ดแต้มอันดับสิบเอ็ดลาซิโอห้านัดมีเจ็ดแต้มอันดับสิบสองคายารี่หกนัดมีเจ็ดแต้ม อันดับที่สิบสามเบเวนโตห้านัดมีหกแต้มอันดับที่สิบสี่ครับโบโลโบโลญญานะฮะหกนัดมีหกแต้ม อันดับที่สิบห้าสเปเชียห้านัดมีห้าแต้มอันดับสิบหกปาม่าหกนัดมีห้าแต้ม อันดับสิบเจ็ดเจนัวสี่นัดมีสี่แต้มอันดับสิบแปดอูดิเนเซ่ห้านัดมีสามแต้ม อันดับที่สิบเก้าเอ่อโตริโน่นะครับสี่นัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่ยี่สิบโคโตเน่ครับหกนัดมีหนึ่งแต้ม บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโคโลนครับไอ้กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งประตูต่อสองเอาบวกเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไป สามหนึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตครับเสมอเบเมนไป หนึ่งหนึ่ง เบเลเฟลครับ พ่ายกับทางด้านดอร์ทมุนด์ไปศูนย์ประตูต่อสองมิชกับบาครับเอาชนะไลซิกไป หนึ่งศูนย์ โอ้ย ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยครับยังไม่หายจากการไข้ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นไบเยิร์นมิวนิกหกนัดมีสิบห้าแต้ม อันดับที่สองดอร์ทมุนด์ครับหกนัดมีสิบห้าแต้มอันดับสามไลซิกหกนัดมีสิบสามแต้ม อันดับที่สี่กัตบาหกนัดมีสิบเอ็ดแต้ม อันดับที่ห้าเอาบวกหกนัดมีสิบแต้มอันดับที่หกสตุ๊ตการ์ทหกนัดมีเก้าแต้ม อันดับที่เจ็ดครับเลเวอร์คูเซ่นห้านัดมีเก้าแต้มอันดับที่แปดครับ แวร์เดอร์เบเมนหกนัดมีเก้าแต้มอันดับที่เก้าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหกนัดมีเก้าแต้มอันดับที่สิบฮอฟเฟนไฮม์ห้านัดมีเจ็ดแต้มอันดับสิบเอ็ดวอล์ฟบวกห้านัดมีเจ็ดแต้ม อันดับสิบสองครับยูเนียนเบอร์ลินฮะห้านัดมีหกแต้ม ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยครับเพราะว่าผมไอนะฮะเลยเสียงเปลี่ยนเลยนะฮะ <coughs> โอเคอันดับสิบสามครับไฟบวกห้านัดมีหกแต้มอันดับสิบสี่อาร์มาเนียเบลิเฟลหกนัดมีสี่แต้มอันดับสิบห้าถ้าเบอร์ลินห้านัดมีสามแต้มอันดับที่สิบหกโคโลนหกนัดมีสองแต้ม อันดับสิบเจ็ดชาลเก้ศูนย์สี่หกนัดมีสองแต้มและอันดับที่สิบแปดไมล์ศูนย์ห้า ยังไม่มีคะแนนนะครับ มาดูในฝั่งลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับมีสองคู่ฮะแลนเอาชนะแบสไปสองประตูต่อหนึ่งและน้องครับพ่ายกับเปเชไปศูนย์ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นเปเชครับเก้านัดมียี่สิบเอ็ดแต้มตามมาด้วยอันดับสองลิวแปดนัดมีสิบแปดแต้มอันดับสามแลนเก้านัดมีสิบแปดแต้มอันดับสี่มักเซแปดนัดมีสิบห้าแต้ม อันดับที่ห้านีสแปดนัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่หกโอลิมปิกลียงหกเอ่อแปดนัดมีสิบสามแต้ม อันดับที่เจ็ดครับล้องเจ็ดนัดมีสิบสามแต้มอันดับที่แปดองเช่แปดนัดมีสิบสามแต้มอันดับที่เก้าบอกโดแปดนัดมีสิบสองแต้มอันดับที่สิบแมตแปดนัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับสิบเอ็ดโมงเปรีเยแปดนัดมีสิบเอ็ดแต้มอันดับสิบสองโมนาโกแปดนัดมีสิบเอ็ดแต้ม อันดับสิบสามไซเตียนแปดนัดมีสิบแต้มอันดับสิบสี่แบทเก้านัดมีเก้าแต้มอันดับสิบห้าน้องแปดนัดมีแปดแต้มอันดับสิบหกนีมแปดนัดมีแปดแต้มอันดับสิบเจ็ดลอริยองแปดนัดมีเจ็ดแต้มอันดับสิบแปดสตาร์บุกแปดนัดมีหกแต้ม อันดับสิบเก้าแรงครับแปดนัดมีห้าแต้มและอันดับที่ยี่สิบลียงครับแปดนัดมีสองแต้ม สำหรับโปรแกรมที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะมีฟุตบอลอีกเยอะแยะมากมายนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่โปรแกรมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันก่อนเลยครับคู่แรกแข่งเวลาห้าโมงเย็นครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับจะพบกับประจวบ เอฟ ซี นะครับแล้วก็คู่หกโมงเย็นครับสมุทรปราการซิตี้จะพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ครับคู่หกโมงครึ่งครับชลบุรีครับจะพบกับราชบุรีนะครับ กันโชเซียอิตาลีครับวันนี้ก็มีแข่งครับคู่แรกแข่งเวลาหกโมงครึ่งฮะอูดิเนเซ่จะพบกับเอซีมิลานครับแข่งเวลาหกโมงครึ่งโดย บีอิงสปอร์ต สองถ่ายทอดสดครับคู่สามทุ่มมีด้วยกันทั้งหมดสองคู่ครับโตริโนจะพบกับลาซิโอครับสเปเชียพบกับยูเวนตุสโดยคู่สเปเชียกับยูเวนตุสนั้น บีอิงสปอร์ต สองถ่ายทอดสดครับคู่เที่ยงคืนก็มีสองคู่เช่นกันครับโรม่าพบกับฟิออเรนติน่านาโปลีพบกับซัสซูโอโลโดยคู่นาโปลีและซัสซูโอโลจะ บีอิงสปอร์ต สองถ่ายทอดสดครับ และคู่ดึกตีสองสี่สิบห้าครับซามโดเรียพบกับเจนัวครับคู่นี้ บีอิงสปอร์ต สองถ่ายทอดสดเช่นกันครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีด้วยกันสี่คู่ครับคู่แรกแข่งเวลาหนึ่งทุ่มแอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันครับแล้วก็คู่สามทุ่มครับนิวคาสเซิลพบเอเวอร์ตันและคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลแข่งเวลาห้าทุ่มครึ่งส่วนคู่ดึกครับเวลาตีสองสิบห้าสเปอร์จะพบกับไบรตันนั่นเองครับ ลีกเอิง ฝรั่งเศสวันนี้ก็มีแข่งนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลาหนึ่งทุ่มแซงเอเตียนพบมองเปรีเย่คู่สามทุ่มมีด้วยกันทั้งหมดสี่คู่ครับแข่งพร้อมกันนะฮะแรงพบกับสตาร์บูกนีมพบกับแมตตียงพบกับลอริยองครับและอองเช่พบกับนีสส่วนคู่ห้าทุ่มมีหนึ่งคู่ครับโมนาโกพบกับบอกโดและคู่ตีสามครับริวพบกับลียงนั่นเองนะครับ ลาลีกาสเปนวันนี้มีสี่คู่เช่นกันครับคู่แรกแข่งเวลาสองทุ่มครับเหลียวเบติสพบกับเอลเช่ครับโดยคู่นี้บีอิงสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสดครับคู่สี่ทุ่มเซลตาบิโก้พบกับเรียลโซซิดัดบีอิงสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสด คู่เที่ยงคืนครึ่งครับกานาดาพบกับเลเวนเต้บีอิงหนึ่งสปอร์ตสดก็ถ่ายทอดสดครับ และคู่ดึกครับ ตีสาม บาเลเซียพบกับเคตาเฟ่ครับคู่นี้บีอิงสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสดเช่นกันครับ บุนเดสลีกาเยอรมันครับวันนี้มีสองคู่ครับคู่แรกแข่งเวลาสามทุ่มครึ่งครับไฟบวกพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะโดยคู่นี้ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหกถ่ายทอดสดครับและคู่ดึกเวลาเที่ยงคืนแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับโวล์ฟบวกครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะฮะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจากไข้ก็เริ่มหายนะครับแต่มันไอครับมันติดเรื่องไอเพราะว่าอากาศด้วยนะฮะบ้านผมก็ยังฝนตกยังไงก็ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ